มาชมช่วงถนนที่สวยที่สุดของเส้นแม่สอดนะครับ จากจังหวัดตากมาแม่สอด ตรงนี้เป็นช่วงที่สวยที่สุดเลยครับ แต่ว่าน่าเสียดายวันนี้ ฝนได้ตกลงมาปล่อยๆนิดนึงนะครับ เมฆหมอกก็คลึ้มนะฮะทำให้เราเห็นบรรยากาศได้ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับเป็นทางลงเขาลาดชันมากนะครับ รถทุกคันนะฮะต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับ สวยมากเลยครับคุณผู้ชม งามงามงาม แค่ชมวิวตรงนี้ก็คุ้มแล้วครับ เดี๋ยวมันจะมีช่วงโค้งสุดท้ายตรงสวยๆอ่ะ ตรงนี้คือช่องจุดจอดฉุกเฉินนะครับ สำหรับรถเบรกแตกหรือเบรกไม่อยู่ ที่ประคองรถมา เนี่ยตรงนี้สวยมาก อ๋อลืมต้องขับช้าๆ <laughs> พอลงพ้นตรงนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วครับ ลงพ้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นทางตรง แต่ก็ไม่ได้ตรงมากก็มีแบบคดเคี้ยวบ้าง แต่ไม่ได้ชันแบบนี้ครับ โอเค พาชมแค่นี้กันก่อนครับ